สวัสดีครับผม FC ทุกท่าน สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ คุณพี่คุณน้อง คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงทุกท่านครับ นะครับ ก็นะครับผมมาพบกับเลขนาคราชหลังจากที่ผลนะครับ แนวทางผลของลาวพัฒนาออกแล้วนะครับผม ก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับผม นะครับทาง เราก็นะครับผม นะครับ สูตรก็ยังคงเดินต่อเนื่องนะครับผมสัปดาห์ที่แล้วก็นะครับผม เข้าทั้งจันทร์พุธศุกร์แล้วก็สัปดาห์นี้นะครับวันจันทร์ก็ เข้าไปที่25ล่าง นะครับ สำหรับวันพุธวันนี้ก็เข้าไปที่96ล่างนะครับ ก็หวังว่านะครับคุณพี่คุณน้อง นะครับ คุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาคุณพ่อคุณแม่ที่อยู่ในกลุ่มและที่กดติดตาม เลขนาคราชอยู่นั้น <coughs> นะครับผมก็คงจะมีโชคมีลาภ กับช่องเลขนาคราชนะครับกับเลขนาคราชนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ ยังดีกว่านะครับดีกว่าเดาครับผมนะครับ เลขนาคราชก็ให้ไปนะครับ บนกันล่างล่างกันบนนะครับผมทั้งหมดนะครับ ก็8 10 11 11 ชุดนะครับ11 ชุด ก็เข้า96นะครับ ตัวรูดก็เข้ารูด9นะครับ พอดีน้ำท่ายังไม่ได้อาบนะครับผมที่บ้าน น้ำประปาไม่ไหลนะครับก็ไม่มีน้ำอาบ ไม่มีน้ำอาบ นะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่บ้านครับผมเป็นที่หิ้งที่บ้านนะครับ FC เป็นหิ้งที่บ้านนะครับ บ้านของผมเองนะครับ นะครับก็นะครับหลังจากพูดคุยกันแล้วก็แสดงความดีใจกับ FC ด้วยครับผมที่ได้นะครับที่ได้ถูกรางวัลนะครับ ก็สำหรับพรุ่งนี้นะครับผมก็หลังจากกลับมาจากทำงานนะครับผม ประมาณเที่ยงครึ่งนะครับประมาณเที่ยงครึ่ง ครับเลขนาคราชก็ครับผม จะมาทำการไลฟ์สดนะครับแนวทางของ ลาวพัฒนานะครับแนวทางของลาวพัฒนาให้ชมนะครับผม ก็มาพูดคุยกันให้ ครับผม ให้เข้าใจนะครับผมว่าในไลฟ์สดนั้นผมไม่สามารถที่จะอธิบายใดๆได้นะครับผมเพราะว่าผมนั้นนะครับผม ทำผิดกฎของกติกาของ YouTube ไม่ได้แล้วนะครับผม นั้นผมมีความระวังอย่างมากนะครับผม ถ้าคุณนะครับ คุณพ่อคุณแม่คุณน้าคุณอาคุณพี่คุณน้องนะครับเข้ามาเห็นว่า เลขราชไลฟ์สดแล้วทำไมนะครับพูดไม่เหมือนคนอื่นเขานะครับผม นะครับก็ขอให้ทราบว่าเพราะเหตุผลนี้นะครับผม แต่ยังไงรายละเอียดนั้นใน YouTube ผมก็พยายามจะพูดให้ฟังให้ละเอียดแล้วนะครับ นะครับ ก็ นะครับก็เดี๋ยว เราไปดูนะครับผม นะครับคลิปวิดีโอกันเลยครับ นะครับผมก็จะอัดคลิปนะครับลาพัฒนาให้ชม นะครับก่อนที่จะนะครับไลฟ์สดพรุ่งนี้นะครับผม ก็แจ้งให้ทราบครับ นะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมทุกท่านนะครับผม นะครับเอาละครับเดี๋ยว เข้ามาดูนะครับคลิปวิดีโอกันเลยครับผมสวัสดีครับ